วารีกุญชร
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
ช้างน้ำ
แค่วารีอ่ะ
ใช่แปลแบบตรงๆก็คือช้างน้ำนี่แหละเออ
อืมเพราะวารีแปลว่าน้ำ
เออ
ใช่กุญชรแปลว่า
เออกุญชรแปลว่า
กุญชรแปลว่าช้าง
ช้าง เออ
เชื่อโคตรตรงตัวเลย
เออ
ใช่ <laughs> ซึ่งไอตัวเนี่ยลักษณะของมันจะเป็น
โคตรตรงตัว
ช้างครึ่งปลา
โอ้โหแปลก
โอ้โห
<laughs>
อ่ะแล้วมึงคิดดูถ้าเป็นอันนี้ที่แบบคิดภาพแบบเว็บแรกนะที่พูดเมื่อกี้
อ่า
เออเป็นช้างเงี้ยเออ แล้วก็หางเป็นปลาตัวเป็นปลาเอ้ยคิดไม่ออกเลยแต่แล้วตัวมันใหญ่ขนาดนั้นอะ
เออ
วาฬอะ
<laughs>
เป็นเหมือนวาฬอะตัวใหญ่โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะ
ก็คือแบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่ส่วนหัวมาถึงเอวอ่ะจะเป็นช้าง
<laughs> แอบหลอนนะ
เออก็คือ
อืม
อ๋อ
ยังมีขาหน้านะมีขาหน้าอยู่เป็น
อ่า
โอ้โหสภาพ
ช้าง เออแต่ว่าตั้งแต่เอวลงไปถึงหางอะไรพวกเนี้ยจะเป็นปลา
เออ โอ้โห แล้วโอ้โหสภาพคิดดูดิ
แบ่งน้องๆวานเลย
เออ
เออ
เอ้ยแต่บางที่เขาว่าตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ได้ใหญ่เท่า
อ๋อตัวไม่ใหญ่
อ๋อตัวไม่ใหญ่เหรอ
ช้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
มันก็น่ารักก็ดีนะ
ก็
ฟีลแบบตลกตลก
จะอาศัยอยู่ในทะเลสีทันดรในป่าหินหิมพานต์แล้วก็เขาบอกว่าวารีกุญชรเนี่ยเออเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งมากแบบ
เออ
โอ้ผิวเนี่ย
ว่า
เออ
<laughs> เขาว่ามันว่ายน้ำเก่งกว่าปลาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
โอ้โห
<laughs>
ไม่
เออ
สัตว์ในหิมพานต์นี่คือแบบ
อืม
อภินิหารสุด
ใช่
เออ
ยอด
แต่มันก็มีบางที่บอกว่าเอ้ย ไอตัวนี้มันไม่น่าใช่สัตว์น้ำนะเพราะมันมีขาอาจจะเป็นแบบครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่าเพราะมีขาไว้เดินบนบกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่มีแค่ขาหน้านะ
เออ
อืม
เออแต่มีขาหน้าจะเดินไง
อาจอาจจะเหมือนแบบพวกแมวน้ำอย่างเงี้ยเปล่า
อ๋อ
อ๋อกระดึบกระดึบกระดึบมา
เออแล้วก็ไอเรื่องของประวัติของมันเนี่ยไม่มีเลยประวัติของเจ้าวารีกุญชรเนี่ยไปเจอมาเป็นประมาณว่าเหมือน ตัววารีกุญชรน่ะมันถูกวาดไว้บนผนังวัดก็เลยมีเรื่องเล่าเป็นแบบ ตัวจิตรกรที่เป็นคนวาดอ่ะ
อ่
อ๋อ
อาจจะเห็นว่าเออผนังมันมันโล่งอ่ะ
า เออ
โล่ง
เออน่าจะเติมอะไรสัตว์อะไรอีกสักหน่อยก็เลยแบบวาดช้างครึ่งปลาขึ้นมา
อย่าโคตร
เออเออ
โคตรศิลปิน
โคตรแบบ สิ้นคิดในการสร้างตัวนี้มาก
เออ
เชื่อความคิดความคิดแบบศิลปินอะแบบ
เออ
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 อารมณ์รวมรวมรวม
เออ
อ่าสักหน่อยสักหน่อยอ่ะมันไหนๆก็วาดธีมนี้ละ
ไอองค์องค์เออ องค์องค์ประกอบมันยังไม่ครบอ่ะต้องมีตัวอะไรสักหน่อยอะไรเงี้ยเออก็เลยวาดขึ้นมา
เออ
ตอนแรกเขาอาจจะวาดช้างมาก่อนนะแล้วแบบวาดไปได้ครึ่งหนึ่งอะแล้วแบบ เชื่อเอ้ยถ้าแบบ
เปลี่ยนอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนจากขาหลังเป็นหางมันจะเป็นไงวะ
เออ
แล้ววาดแม่งเลย
แล้วเราคิดว่า แล้วก็เลยคิดว่าความคิดนี้แหละแม่งคือ ศิลปะ
เออ
ก็เลยวาดขึ้นมาเออ
มันคือแบบความคิดศิลปินอะ
เออ
เออ
<chuckles> แต่ว่าถึงมันจะเป็นแค่แบบภาพวาดอย่างนี้ฮะแต่มันมีความเชื่ออยู่ว่าผู้ใดที่แบบว่าได้ครอบครองวารีกุญชรเนี่ยเออเป็นแบบ
อ่า
เออ
รูปปั้นหรืออะไรเงี้ย
อ่าเป็นอ่าเครื่องรางของขลังอะไรฟีลนั้น
เออเป็นเครื่องรางของขลังอะไรอย่างงี้เมื่อเข้าไปในป่าเนี่ยจะปลอดภัยพวกสัตว์ป่าดุร้ายเนี่ยจะไม่แบบมาคุกคาม
อา
แล้วก็ยัง่ส่งเสริมเรื่องอำนาจบารมีการเงินแล้วก็การงานอีกด้วยเออ
น่าหามาบูชาเหมือนกันนะ
ใช่ <chuckles> ไปหามาสักตัวใช่การตีความของวารีกุญชรก็ประมาณนี้
เป็นสัตว์แปลกๆในหิมพานต์ที่ใครก็ไม่รู้วาดขึ้นมา
เออ <chuckles> แต่ว่านอกจากช้างแล้วเนี่ย ยังมีอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นประเภทของม้า
อ่าเป็นประเภทม้าเป็น
อ่า
คราวนี้มาเป็นสัตว์สี่ขาละ
อ่าใช่เป็นสัตว์สี่ขาละอืมคือไอ้ประเภทเนี่ยเขาจะเรียกว่าสินทบเออ
มีสี่ขาละ เออ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้
มันก็แปลว่าม้าเลยนะ
ม้า ม้าสินทบเหรอ
ใช่แปลว่าแปลว่าม้า
เออสินทบแปลว่าม้า
ใช่ตัวที่จะมาเล่าในวันนี้จะชื่อว่าสินทบนัตที
สินทบนัตทีอ่า
ใช่ รูปร่างของมันเนี่ยจะเป็นประมาณเป็นม้าที่มีหางเป็นปลาเออ
ปลาอีกแล้วเหรอ
อ่าไปแก
ใช่ <chuckles> คือแบบเป็นม้าตัวสีขาวอ่ะ
เกี่ยวโยงกันเพราะว่าเมื่อกี้ช้างช้างมีช้างมีหางปลาอันนี้ก็ม้ามีหางปลา
อ่าใช่ อันนี้ม้ามีหางปลาเป็นม้าตัวสีขาวเออที่มีหางเป็นปลาแล้วก็มีครีบด้วยอยู่ตรงแบบ
อ่ามีครีบ
อืม
ไอ้ตรงแผงแผงคอข้างหลังอาจจะเป็นครีบเออ
ด้วยนะ อ๋อคือไอ้ตรงผมผมม้า
อ๋อ
อ่าใช่ไอ้ใช่ไอ้ผมม้าเป็นครีบปลาแทนแล้วก็มันจะอาศัยอยู่ในตามแบบพวกแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบใน
เป็นครีบปลาแทนใช่ไหม
ป่าหิมพานต์แล้วก็
เฮ้ยแต่ถ้ามันมีหางมีมีครีบก็แสดงว่ามันว่ายน้ำได้ปะ
เท่าที่แบบว่าหามามันเหมือนแบบมันไม่เชิงว่ายน้ำสักเท่าไหร่อ่ะมันจะลมเหมือนแบบวิ่งบนน้ำมากกว่า
โอ้โห
ม้านิลมังกร
<laughs> เออ
ม้าดินมังกร
อารมณ์ม้านิลมังกรแล้วก็ไอ้สินทบเนี่ยเอาจริงๆมันมามีรากศัพท์มาจากคำว่า ม้าพันธุ์ดีจากแม่น้ำสินธุ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเรากลับมาสินทุอีกแล้วเหรอ
เออมาสินธุอีกแล้ว
ดดวงนายนี่มันสินทุจริงๆนะครับเนี่ยคุณบิว
<laughs> เออ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนี่ย <laughs> เออแล้วเขาก็สันนิษฐานว่าแบบไอ้ ทำไมถึงต้องเป็นแบบม้าจากแม่น้ำสินธุอ่ะ เขาว่าไอ้ช่วงนั้นเหมือนม้าจากเมืองเมืองสินน่ะเออในแถบอินเดียปากีสถานอะไรพวกเนี้ยม้ามันแบบว่าขึ้นชื่อมากเออแล้วพอเขาเขาจะสร้างแบบสัตว์ที่เป็นม้ามาสักตัวหนึ่งอะเขาก็เลยเอา
อ๋อ
ไอ้แบบเอ้ยมันต้องเป็นม้าจากที่นี่มันถึงจะเจ๋งอะไรเงี้ยเอ
อ่ามาที่นี่ถึงจะดีเออมาพันธุ์ดี
อ ใช่ ม้าพันธุ์ดีแล้วก็คำว่านาทีเนี่ยเออแปลว่าน้ำ
เออนัดที อ่
อ๋อ
เออ
า
ถ้าแปลรวมๆก็ม้าน้ำ
อ่ะมันก็รวม ม้าน้ำ
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ว่ายแต่ไม่ว่ายน้ำ
ใช่ไม่ว่ายน้ำ
เมื่อกี้มีอะไรช้างน้ำ
เออ
<laughs> ช้างน้ำเป็นม้าน้ำแทนแล้ว
เออนี่เป็นม้าน้ำอิทธิฤทธิ์ของเขาเนี่ยก็คือแบบว่าสามารถวิ่งบนใบบัว โดยที่แบบใบบัวไม่สั่นเลยเลยสักนิด
เชี่ย
อืม
เออ
แกอย่าให้น้ำในแก้วหกนะในขณะที่แกกำลังขับลงเขาอากินะนึกถึงช็อตนี้เลยอะ
อืม <laughs> อันนี้แบบแกอย่าให้ใบบัวมันขยับนะในระหว่างที่แกวิ่งบนน้ำอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> เชี่ยโคตรเท่
เดี๋ยวเท่จัด
เชี่ยเท่นะเว้ยไอ้เหี้ยทำไมทำไมอ่ะเออ
เออ แล้วก็ในในในเมื่อแบบว่าพอพูดถึงสัตว์ตระกูลม้าแล้วก็เลยแบบอยากจะพูดอีกสักหน่อยว่าไอสัตว์ตระกูลม้าในป่าหิมพานต์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เลยยกเอามาสักหกตัวหกสายพันธุ์ที่อยู่ในป่า
อืม
ซึ่งต่างๆก็จะเป็นแบบพวกสัตว์ผสมทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย อย่างตัวแรกเนี่ยมันชื่อว่าดุรงปักศิลเป็นม้าที่มีปีกแล้วก็หางเหมือนนก
อ๋อ
เออคือไอ้ไอ้ดุรงอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นสายพันธุ์ม้า มันจะมีเหมือนเป็นตำราโบราณอะว่าไอ้ม้า เออสายพันธุ์นี้เนี่ยเออเป็นม้าที่ดีอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆกับสินทบอะไรอย่างเงี้ยไอ้ปักสินก็เป็นม้าที่มีปีกแล้วก็หางเหมือนนก
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเหมราอัสดร เพราะว่าไอ้ไอ้ม้าตัวเนี้ยมันมีหัวเป็นเหมเออ
อืมเหมคืออะไรอ่ะ
เหมมันคือมันจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะหัวของมันจะอารมณ์เหมือนเหมือนนกอ่ะแต่มีสี่ขา
อ๋อ
เออแล้วก็ปากเป็น
อ๋อ
จระเข้
โอ้โห นึกหน้าตาแล้วแบบอืม
เออ
พิสดารว่ะ
พิสดารใช้ได้เลยอืม
พิสดารสุดๆมีทั้งนกมีทั้งจระเข้
เออ
อืม
เออปากเหมือนจระเข้แต่ว่าหัวมันนก
อืม
อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสินทบกุญชร
อย่าบอกนะ
<laughs> อันนี้เป็นม้าสีเขียวที่มีหัวเป็นช้าง
เหมือนไอตัวช้างน้ำอะที่แบบวาดช้างมาแล้วแล้วแบบตัวเป็นอะไรดีวะ
แต่เนี้ย feel แบบไอ้นี่เว้ยแบบว่าวาดม้ามาแล้วอ่ะ เอ๊ะอยากอยากได้ตัวอื่นเว้ยเอ้าใส่หัวช้างแล้วกันเออใส่หัวนกไปแล้วกัน
เออ <laughs> ก็อีกอีกตัวหนึ่งเป็นอัสดรเหรา
อืม
อืมก็คือเป็นสัตว์ผสมระหว่างม้ากับเหรา
เออ
เห
อ่าตัวเหลา
อืมใช่ตัวเหรา
เหลาก็ที่ที่ที่พี่บิวพูดไปเมื่อกี้ว่าคล้ายๆพญานาค
อ่าใช่
ใช่
โดยเจ้าตัวอัสดรเหราเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีผิวสีแบบม่วงอ่อน อีกตัวหนึ่งชื่อว่าอัสดรวิหก
ม้าผสมนก
เออม้าผสมนกง่ายๆเลยแบบตรงตัวเลย คือไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันเท่อยู่นะในความคิดกูอะคือร่างกายมันเป็นม้าสีเหลือง
ยังไง ม้าตัวสีเหลืองอ่ะฮะ
ใช่ แล้วก็ <laughs> ส่วนหัวเป็นนก
ม้าเหลืองหัวนก
ใช่แล้วก็มี
<laughs> เออเออ
ขนขนตรงคออะเป็นสีแดงไอ้ตรงแผงคอมันอะ
เออเออ
แล้วก็มีปีกสีแดงเหมือนกันกีบเท้ากับหางเป็นสีดำสามารถแบบบินได้ด้วยแบบพละกำลังมหาศาลแล้วก็อาหารหลักของเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นแบบพวกแมลงกับสัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์เล็กๆแล้วก็แบบเมล็ดพืชอะไรพวกนี้
ดูจากทรงไม่น่ากินผลไม้อะไม่น่ากินแมลงอะน่ากินคนอะ
เออ เออ <laughs> จริง นูมองภาพแบบกำลังจิกคนแบบหรือว่า
เออ
กำลังกินแบบกินกินนารีอ่ะ
หรือว่าภาพจำพวกเรามันแย่วะ
<laughs> เออเว้ย
โอ้แม่ง เหมือนเปกัสซัสเลยวะ
เออ เออเนาะมันมีปีกนู่นนี่นั่น
เออ มีปีกไงเออแต่มันมีอีกตัวหนึ่ง
เออ
เออ
ที่มันจะแบบว่าเหมือนเปกัสซัสเลย
เหมือน
อ่า
เหมือนกว่า
กว่าเหรอเออพอพออันนี้เป็นพออันนี้หัวเป็นนกไงเออ
ใช่ไอไอตัวนั้นน่ะมันจะชื่อว่าม้าปีก
เอาชื่อง่ายเลยเนี่ย
เออ
เออง่ายๆเลยแล้วก็รูปร่างของมันก็คือแบบม้าที่มีปีกบนหลังแค่นั้นเองเออ
ชื่อ อ๋อ เออเว้ย
ชื่อง่ายชิบหาย
อัสดรดีละอัสดรวิหกดีละ
เออ
อืม
อันนี้ดูเท่กว่าเยอะอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่น่ากินแบบพวกผลไม้อะไรใช่ป่ะมีอีกตัวหนึ่งที่มันน่าจะกินแบบว่าพวก กินเนื้อกินคนอะไรเงี้ย
หมากินเนื้อเอาคิดดูเอา
<laughs>
เนี่ยหมาเป็นสัตว์กินเลือด
ตัวนี้มันจะชื่อว่าดุรงไกรสอน
เชี่ย
อ่า
อืม
ชื่อโคตรแบบพระเอกลิเกเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
ไอไอเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นม้าสีแดง
เออ
เออ
ที่มีหัวเป็นสิงห์
อ่าโอเคกินคนซะมึงอ่ะ
โอ้ย
เออ
เออโอเคแดกคนซะ
ก็ความสามารถของเขานี่คือแบบง่ายๆเลยก็คือวิ่งเร็วเหมือนม้าแต่ว่าแข็งแรงเหมือนสิงห์
โอ้ตาย
เชี่ย
เออ
option เยอะซะด้วยเหี้ย
ก็เป็นสัตว์กินเนื้อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะมี อ่ะมีมีแค่สองอย่างนี้ก็คือแบบมึงเจ้านักล่าแล้วอ่ะ
เออ
เออ
<laughs>